นะ
หลงลืมมากเลยละ
เหรอ ลงลืมมากใช่ไหม
อืม
อย่างนั้นจะต้องนั่นดอกอะไร
ไม่เอาไปหรอก
อ้าวเอาลองสิจะได้ไม่หลงลืมนั่นดอกอะไร
พัดไปเหนือหู
เออ
ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม
ลอง้ลำสักหน่อยด้วย
นั้น ลงกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาดิวัน
เออจะได้ไม่หลงลืม
หอมดอกไม้นั้นก็ให้ฉันได้ไว้เธอไอ้หนึ่งพ่อแม่เราไปไหนเราจะมายังเอา
อืม ใครแล้ว
พ่อแม่
พ่อแม่ยายเหรอ ยายตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่รู้ป่ะ
ไม่รู้หรอก
ยายอายุเก้าสิบห้าแล้ว
เก้าสิบห้าเหรอ
เออ แล้วพ่อแม่ยายจะยังอยู่อีกเหรอ พ่อแม่ยายเขาก็ต้องไปสวรรค์กันหมดแล้วเขาแก่กันมากแล้ว ยายจำไม่ได้เหรอ
เหรอ
ยายจำไม่ได้เหรอพ่อแม่ยายเขาตายกันไปหมดไปแล้วไปสวรรค์กันหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยไอ้หนึ่งเอ้ย
เออ ยายอายุเก้าสิบห้าแล้วนะพ่อแม่ยายจะอยู่ยังไงได้ก็เขาไม่อยู่แล้วอืม
เขาไม่อยู่แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เออไม่อยู่แล้ว
หมดเลย
หมดเลย เออก็ยายก็
กูเนี่ย เช้าคืนเนี่ยการจะไปหาเขาเนี่ย
ยาย เออไม่ได้มันไป
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว ยายต้องอยู่กับฉันแล้วอืมไปไม่ได้แล้วเข้าใจไหมเล่า ยายก็ทำบุญให้เขาอยู่เรื่อยๆจำไม่ได้เหรอ เออ
ไม่รู้เรื่องเลยเขา
เออนั่นแหละ ยายจะจำไม่ได้เป็นบางครั้งรู้ไหมเล่า บางครั้งยายก็จำได้ตอนนี้ยายจำไม่ได้อืม
จำไม่ได้
นั่นแหละเขาไม่มีใครอยู่กันแล้วไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลเขาแล้วเขาไปสบายแล้ว
ไม่ต้องห่วงเขาแล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเขาแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยเช้านี้เดี๋ยวจะไปแล้วอยากจะไปหา
เออ ไปไม่ได้แล้วยายต้องตั้งสติให้ดี เขาไม่อยู่แล้ว
เขากูก็ยังนึกว่าเอ๊ะพ่อกับแม่นี่เขาทำไมไม่มาบ้าน
เออ ตอนนี้ยายอายุเก้าสิบห้าแล้วยายก็แก่มากแล้วรู้ไหม เออแล้วพ่อกับแม่ยายจะอยู่ได้ไงแล้ว เขาไม่อยู่แล้ว อืมไม่มีใครอยู่แล้วอยู่ก็ยายยายต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ
ตายแล้ว
ใช่ไหมแล้วจะได้แข็งแรงยายก็ได้อยู่ไปนาน
นี่ กะจะไปบ้านอีแป้นเช้านี้นะเนี่ย
ๆเออยีปงยีแป้นเขาไม่มีใครอยู่แล้วอืม
อีแป้นไปไหนอ่ะ
เขาก็ตุยกันหมดไปแล้วเธอ
ตายเหรอ
โอ้
ไอ้แป้นก็ตาย
เขาไม่มีใครอยู่แล้วโอ้
ตายแล้ว
ยายก็อยู่บ้านเดี๋ยวก็ออกไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนอนหลับพักผ่อนอยู่บ้านเรา รู้ไหมเล่า
ไม่รู้อยู่
เนี่ยนั่นแหละ
หาว่าบ้านหาว่าบ้านแม่มึง
เออนั่นแหละอ่ะตอนนี้บอกแล้วรู้เรื่องหรือยัง
อ๋อ
เล่าให้ฟังแล้วเนี่ย
เราใบอะไรต่ออะไรเก็บไม่ดี
เออเก็บไว้ดีแล้วอืมบอกให้ฟังแล้วรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
เออรู้แล้วเนี่ยตอนนั้นไม่รู้บ้างก็ว่าเอ๊ะพอเขาเคยไปบ้าน
เออรู้เรื่องแล้ว เออ
ไปกินน้ำกระแชวันบันโนนกูอยู่ที่โนนไม่เห็นมีไปเว้ยกูก็นั่งดู
อืม เออ ตอนนี้รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
เออเขาตายจริงๆแล้ว
รู้ เออรู้เรื่องแล้วใช่ไหมบอกแล้วรู้เรื่องแล้ว
โอ้รู้
แค่นี้เดี๋ยวก็ ยายเดี๋ยวออกไปอาบน้ำกินข้าวนอนพักผ่อนมั่งเพราะว่าคืนยังไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอน
เออ มีเรื่องอยู่แค่นี้แน่รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องยัง
อ๋อ อ๋อมึงบอกมึงบอกกูกงกงเงี้ยกูก็รู้แล้ว
รู้รู้ เออ รู้เรื่องแล้วใช่ไหมยิ้ม
อ๋อ
ยิ้ม
อ๋อ
ยิ้มก่อนยิ้มเออรู้เรื่องดีแล้วหัวเราะ
<laughs>
เออโอเคนะอืม
อ๋อ